ท่านนะคะเก้าท่าน
ป้าจิตป้าจิตพี่หมอ
คุณป้าจิตค่ะพี่หมอพี่หมอกับ คุณคุณหมอกับค่ะสองอาโกกี่ท่านนะคะ ใครคะ
คุณหมอแพรวพันธ์
พี่ภาคภูมิ พี่เล็กรามาครบยังคือพี่พี่นานับสิ
คุณหมอแพรวพันธ์
ครบยัง
คุณหมอแพรวพันธ์
คุณนี่ค่ะนี่ค่ะ
ไม่คุณหมอแพรวพันธ์
อ๋อคุณหมอแพรวพันธ์ <laughs> คุณหมอแพรวพันธ์คุณหมอสมศักดิ์ครบยังคะครบยังเก้ายัง สาม สี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะโยมมายุรี มามา
แปดนะคะอีกอีกท่านหนึ่งค่ะพี่พี่นาเรียกครบไหมคะแปดเก้าหนึ่ง
อ่ะโยมโยมมนมาโยมมนมา
ค่ะ ครบแล้วใช่ไหมคะเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรร่วมกันทำได้
รูปไหนก็ได้ค่ะยืนยืนยืนตรงไหนก็ได้ค่ะเหมือนกันค่ะยืนค่ะเดี๋ยวเต้แจกซองนะคะ ทุกคนก็สาธุอนุโมทนาก็ได้บุญร่วมกันค่ะถึงแม้เราไม่ได้เป็นผู้ที่ถวายหรืออะไรแต่บุญก็คือจากการที่เราน้อมรับแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ สาธุนะคะคุณเต้แจกเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ถ้าเจ้าคนเดินทางไกลต้องซองพิเศษ
เดี๋ยวท่านต้องกลับเดี๋ยวท่านต้องกลับฟลอริดาวันนี้เลยนะคะท่านจะบินบ่ายนี้เย็นนี้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวอีกขาดอีกซอง นี่นี่นี่
เต๊ครบยังคะ
อ่ามา อ่าครับ ครับ
สาธุ
อาจารย์ให้พรสั้น
เอามาจะถวายไปข้างหลัง
ครับ ฮะ
อ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รับพระถ่ายรูปหมู่เอาถ่ายรูปหมู่ก่อนดีกว่าไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวองค์ข้างหลังถ
ค่ะก็เป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมคะ
ถวาย
ครับ
ท่านพระอาจารย์ค่ะ
ครับ
ข้างหลังข้างหลังยังไม่ได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อีกชุดหนึ่ง
เนี่ย นี่นี่ก็ส่งไปข้างหลัง
ก็อยู่โน่น
เอามา เอามาทางนี้ทางนี้
ท่าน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 ไม่รับเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกสักครู่นะคะขอเชิญทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะปนุ้ยไปเรียกคนถ่ายรูปร่วมกันนะคะเพื่อเป็น
หมอแทน
เรียกว่าอะไรคะ
ครับครับนี่
เป็นภาพนะคะ
ครับครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีของวัดอุษาพุทธยารามในวันนี้นะคะ
ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่ทุกคน
ชาติขอเชิญทุกท่านเลยค่ะถ่ายรูปหมู่ค่ะ
อ๋อครับ
อาจารย์
อ่าแล้วให้เอาให้ให้พี่หมอของท่านเวช
ก็ยังไงก็ต้องเอาไป
บอกอ่าบอกพี่หมอ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปวดไอ้นั่นเดี๋ยว
พี่หมอพี่หมอ ของของท่านเวชค่าค่าที่จ่ายค่าเครื่องบินไป
ค่ะเชิญนะคะ เชิญทุกท่านนะคะขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปหมู่ไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะในวันนี้นะคะ
เวท
อาจารย์เวทเก็บให้อาจารย์เวท
ท่านท่านเวทไม่รับเงินท่านก็พี่หมอรับแทนไปเพราะว่า ค่าเครื่องค่าตั๋วเครื่องบิน
ขอเชิญครับขอเชิญครับ
เชิญค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม
อ่า